สวัสดีครับยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องสี่ห้าหกป่าแมวเลยนะครับผมนี่เราก็อยู่กับค่ายยูฟ่าเก้าเก้าแปดเนาะครับเนาะเอามาพี่น้องไอ้บเล็ตเก็บมาเทพเจ้าขี่ข้านอีกแล้วนะครับผมนะก็ทุนหนึ่งหมื่นนะครับเนาะมาขอจัดไปที่เบ็ดหนึ่งร้อยแล้วกันนะครับห้าพันตะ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 ไปครับผม <laughs> เอาพี่พอใจหลายมา นะครับผม ก็ขอตัวคูณก่อนเลยแล้วกันนะครับผมนะรอบนี้นะครับเนาะแรงลมเราได้นะครับไปครับผม แรงลมองศาเราได้นะครับผมนะเบรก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 กับเอ๋เกียร์ครับผมสวยพี่สวยไปกันต่อครับผม ขอสวยๆงามๆโอเคแรงลมเขาดีอยู่นะครับผมนะไปกันต่อที่คูณสิบสี่ไปเลยนะครับแรงลมเราดีเรากดแบบไปไปเลยนะครับผมนะไม่ต้องกดค้างนะครับเนาะอ่ะคูณสิบหกต้องกดค้างนิดนึงแล้วก็ปล่อยนะครับไม่งั้นแตกแท้แน่นอนนะครับว้ายเอ๋เกียร์ครับผม คูณสิบแปดต้องมาแล้วได้เพี้ยนจังหวะนี้ขอสวยๆงามๆนะครับเนาะ แรงลมเขาได้องศาเขาได้หวานเจี๊ยบเลยนะครับผมนะมาขอตัวคูตัวหมุนก่อนละกันนะครับผมนะจังหวะนี้นะครับ ลงคาถาเรียบร้อยนะครับ ลงคาถาหลวงปู่โดเรมอนเรียบร้อยนะครับจังหวะนี้ก็เต็มเกียร์ครับผม ไปกันต่อเลยนะครับผมนะหมุนสิบสองต้องมาแล้วนะครับผมนะ สวยๆงามๆแรงลมเราดีสวยงามครับผมมา หมุนสิบสี่ไปเลยละกันนะครับผมนะ ขอสูตรดั้งเดิมเฮาแล้วกันนะครับจังหวะนี้ก็เต็มเกียร์ครับผม พอพอพอมาขอตัวคูณต่อแล้วกันนะครับลงคาถาหลวงปู่โดเรมอนเรียบร้อยนะครับผมนะแรงลมอุณหภูมิความชื้นองศาและฟาเรนไฮต์เฮาได้นะครับ สวยๆงามๆจังหวะนี้โอ้ ใจหักวาบเลยครับพี่น้องเอ้ยมาเด่นเลยนะครับผมนะ อ๋อเด่นเลยครับผม หมุนสิบสี่คูณยี่สิบนะครับผมนะ step เดิมนะครับ step นี้ก็หมุน หมุนไม่ยากเท่าไหร่นะครับผมนะ แต่ถ้าเอายี่สิบคูณยี่สิบเนี่ยผมบอกเลยนะครับยากครับผม <laughs> คือเก่าเลยนะครับผมผมลองมึงเบิ้ลแล้วนะครับผมนะต่อให้หมุนยี่สิบคูณยี่สิบถ้ามันบ่แตกจังไดก็บ่แตกนะครับผม ถ้า หมุนสิบแปดสิบแปดจังซี่นะครับผมนะมันมันยากเกินไปนะครับมันยากนะครับผมนะ แต่ถ้าเอาหมุนสิบอย่างเงี้ยนะครับผมนะคูณยี่สิบอย่างเงี้ยหมุนได้อยู่ครับผมเอาเต็มเกียร์ครับผมพันหาพี่น้องนะสกิดเป็นโดนสกิดเป็นโดนนะครับผมนะ เอานะเอาแล้วจังหวะนี้นะครับ มาแล้วมาแล้วมาแล้วก็เต็มเกียร์ครับผมไว้แตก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 เอ้ยสวยงามไว้แตกครับพี่น้องเอ้ยมีต่อครับผมจังหวะนี้นะครับผมนะมาแล้วมาแล้วเต็มเกียร์ครับผมตัว เอ ช่องสองตัว เอ ช่องสองอุ้ยเต็มเกียร์ครับผมสวย เอ สอง เอ สองอุ้ย เอ สองมามาพี่น้องเอ้ย เอาได้อยู่นะครับรางวัลระดับซูเปอร์นะครับแตกไปหมื่นหกหวานเจี๊ยบเมียนเดียวนะครับเงิน <laughs> เมียนเดียว เอาแตกสองหมื่นแล้วครับพี่น้องเอ้ยสวยงามว้ายบึ้งกือสามหัวนะครับผมนะ บึ้งกือสามหัวก็สามพันนะครับเนาะเว้ยรางวัลระดับ big win นะครับสวย สวยๆงามๆครับผมไปกันต่อครับผม เอาว้าวไปหนึ่งครับผมโอเคครับผมก็จบเรียบร้อยแล้วนะครับผมนะก็จบที่สองหมื่นสามเน้นๆไปหนึ่งทีนะครับเนาะ ก็ประมาณสองร้อยกว่าเท่านะครับมา จัดกันต่ออีกสักไม้แล้วกันนะครับไปครับผม <coughs> อีกสักไม้อีกสักไม้นะครับผมนะแรงลมมันดีนะครับผมบึงแล้วนะครับพูด <laughs> มาครับผมเหมือนเดิมไปครับผม เอาสวยๆงามๆไปก่อนละกันนะครับคุณนะเบ้ยบึงแรงลมเพิ่นดูนะครับผมนะแรงลมดีขนาดเลยเนาะครับเนาะ สวยงามสวยงามเอาละไปกันต่อครับผม โอเคแรงลมพอดีแรงลมพอดี <laughs> ไปกันต่อครับผมก็อย่าลืมเด้อพี่น้องเด้อถ้ามาถึงคูณสิบหกนะครับผมนะให้กดค้างไว้แล้วปล่อยนะครับเนี่ยกดค้างไว้แล้วก็ปล่อยนะครับผมนะ อย่าลืมนะมันเป็นสูตรนะครับผมว้ายเกือบไปแล้วนะครับ <laughs> มาขอตัวหมุนก่อนแล้วกันนะครับผมนะจังหวะนี้เอาคูณสิบแปดไว้ก่อนนะครับอย่าเพิ่งหมุนตันนะครับถ้าไม่งั้นแตกแท้แน่นอนนะครับเบรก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 ครับเออเกี่ยวกับผม มาขอตัวคูณเลยแล้วกันนะครับผมนะขอหมุนสิบคูณยี่สิบแล้วกันเนาะ จะผ่านไม่ผ่านนะครับผมนะพื้นที่มีเป็นร้อยไร่จังหวะนี้เบรกเออเกี่ยวกับผมไปเล่นเลยครับผม ก็หมุนสิบนะครับผมนะหมุนสิบคูณยี่สิบนะครับเนี่ยถ้าเล่น step เนี่ยหมุนได้อยู่ครับผม step เขาเรียกว่า step หมุนไม่ค่อยยากเท่าไหร่นะครับเอาเทพเจ้าขี่ข้านออกครับพี่น้องเอ้ยเออเกี่ยวกับผมแตกหมื่นหวันเจี๊ยบเลยนะครับผมนะ เว้ยเว้ย <laughs> รางวัลระดับซูเปอร์ไปหนึ่งทีนะครับเนาะเว้ยแตกหมื่นเรียบร้อยครับผม เทพเจ้าขี่ข้านออกดุนะครับช่วงนี้ เอาแล้วไง โอเคได้อยู่ร้อยหนึ่งเอาสกิดก็ได้เอาอยู่ <laughs> ร้อยหนึ่งก็เอาครับผมตอดเล็กตอดน้อยไปก็สวยงามครับผมตอดเล็กตอดอุ้ยกับพวกบ่มาช่องแรกนะครับผมนะ โอเคเล็กสองสปินครับพี่น้องนะ ห้วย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 อย่าบอกได้บังเทพเจ้าขี่ข้านบังเดียวเด้อ ผมว่าสั่นละได้บังเดียวละ <laughs> ลองนั้นก็ว่าวหมดเลยนะครับผมนะ โอเคก็จบเป็นที่เรียบร้อยแล้วครับเนาะจบที่หมื่นสองหวานเจี๊ยบนะครับอ่ะ เศร้าเศร้าไปว่าพอดีกว่านะครับบัวไปตัวแล้วครับพี่น้องเอ้ยทุนหนึ่งหมื่นแตกสามหมื่นห้าเอาละนะครับผมนะก็ เล่น step นี่แหละครับผมเล่นง่ายที่สุดแล้วนะ step นี้นะครับผมนะหมุนสิบสิบหมุนสิบเอ็ดหมุนสิบหมุนสิบสองก็พอนะครับเนาะ หมุนง่ายครับผม step นี้นะครับอ่ะไปครับผม ได้แล้วก็ไปหาเล่นแนวใหม่กันดีกว่าแล้วครับผมนะเทพเจ้าขี่ข้านก็พอเพียงเท่านี้ไปไปไปแยกย้ายกันครับผม